เรือนจำพังงา พอเข้าไปได้ไม่กี่วันเข้าได้2 วันก็มีเรื่อง
คดีแรกโดนเรื่องคดีอะไรครับ
คดีแรกมันก็เป็นคดีที่ว่าคดีเดียวที่ติดมายาวจนถึงย้าย3-4เรือนจำ
อืม
ก็เข้าพังงาคดีฆ่า
อืม
ผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน กระทำการลักษณะทารุณโหดร้ายทารุณกรรมศพ ชำแหละศพเพื่อพรางคดี
อืม
ก็เข้าไป อยู่ได้ ปีนิดๆก็ศาลตัดสินพิพากษาจำคุก ตลอดชีวิต ก็โดนย้ายมา เรือนจำสุราษฎร์ เขามาอยู่ใน มาพักที่สุราษฎร์ก่อนจะย้ายขึ้นบางขวาง แต่เนื่องด้วยพอดี เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเปิด